มาจากทุกท่าน อันนี้เป็นยังไงครับทำอะไรวันนี้
กางกี่ครับ
กางกี่เนาะกี่ไม้อะไรกี่ไม้โบราณ ตั้งแต่คุณทวดนะครับผมเนี่ย ไม่ได้ใช้งานมา70กว่าปีแล้วนะครับผม
ไม้พันซ่าดีมาก
ดีมากเลยเนาะ
ปวกเลียเฉยๆกินบ่ได้
ปวกเลียแต่กินไม่ได้ทุกท่านเห็นไหมครับ ทนมาก ทนทานนานปีและแน่นไหมครับ กี่แน่นมากเลยทุกท่าน
ตามแต่นี้ไปหาตายบ่ห่าง
ว่าหางดอกเดี๋ยวรอกี่เหล็กเนาะกี่เหล็กแล้วก็รอกี่ไม้ชิงชังอีกอันหนึ่งนะครับผม เพราะว่าตอนนี้หูคำตั้งใจไว้ว่าจะผสมให้ได้9กี่นะทุกท่าน9กี่แต่ว่าเราเคยต่ำกี่ใหญ่ทุกท่านกี่หูคำแต่เดิมมันจะกว้างอยู่ประมาณ2 เมตร 45 เซนกี่หลังนั้นเนาะแต่ทีนี้มันหักนะครับทุกท่านพอดีว่าตัวก่อกวนทำลายมันเลยหักนะครับผม เดี๋ยวพอมาต่ำกี่เล็กเนี่ยแบบว่ามันแบบมันเล็กมาก <laughs> มันไม่คุ้นมือนะท่านเห็นไหมเราเคยอยู่อันใหญ่เนาะเรามาอยู่อันเล็กมันไม่ชินนะทุกท่านก็เป็นธรรมดาเนาะปวกก็จะเลียๆนะทุกท่านเนาะมันเก่านะครับผมแต่ว่าแน่นมากทุกท่านเนี่ย มันไม่ค่อยๆนะกี่ถ้าเราฝังดินเนาะเหมือนสมัยโบราณมันก็จะแน่นตึกเลยนะครับผมถือว่าดีมากเลยกี่หลังนี้ ก็จะทอไปก่อนทอรอกี่หลังใหม่เราเนาะเดี๋ยวมันจะมีกี่ไม้ชิงชังอีกอันหนึ่งทุกท่านสวยมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมเนาะเวลาที่ เอามาจากบ้านยายก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นกี่เหล็กอีกอันนึงแล้วก็มีอีกกี่ไม้อีก2นะครับทุกท่านใช้เข้าไปทีนี้เพราะว่าเราจะได้อบรมกลุ่มมันใหม่แล้วก็เราจะได้ขยายที่ทอผ้าด้วยนะครับทุกท่านเดี๋ยวทำดีๆหน่อยนะครับผมหรือไม่ก็กระจายไปตามบ้านหลังสมาชิกที่เขาเข้ากลุ่มกับเรานะครับผมก็เอาไว้เฮือนละอันนะครับผม ทำอยู่กับบ้านตัวเองดีที่สุดช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะเราจะขึ้นเครือหูมันบ่
แม่น
เนี่ยนี่ครับทุกท่าน เครือหูก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม รอแล้วรอเล่าเนาะเขายังไม่ได้ ขึ้นเครือนะครับผมเดี๋ยวจะตั้งใจทอนะ ผมเดี๋ยวให้แม่ดูนะแม่จะเอาอยู่หรอกนะครับผม งามงามเด้อไหมบ้านโบสถ์เครือนี้นะผมเดี๋ยวรอชมนะทุกท่าน นะครับผม เดี๋ยวไอ เสร็จงานเสร็จกิจก่อนนะเดี๋ยวจะเปิดตัวนะท่านว่าแต่ละผืนเนี่ยเราคอลเลกชันเราขายได้เท่าไหร่นะครับทุกท่านปกติเราจะไม่ค่อยลงราคาในเพจนะครับเพราะว่า คือเราได้ขายนะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยลงในเพจนะครับผม เฟซส่วนตัวก็มีลงบ้างนะท่านเพราะบางทีท่านบางท่านอาจจะสงสัยเนาะว่าเราโพสต์โอเวอร์นะครับท่านผ้าโสร่งอะไรจะได้ 20,000 30,000นะครับท่านอาจจะงงนะครับผม ก็ไม่ว่ากันเนาะคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดแต่ว่าถ้าลงผิดมากๆมันก็จะสมควรตายนะครับทุกท่าน นะครับ